ที่นี่คลินิกแพทย์แผนจีนหัวเฉียวโคราชยินดีต้อนรับทุกท่านครับไม่ว่าปัญหาสุขภาพของคุณจะเป็นยังไงวันนี้ให้แพทย์แผนจีนคอยดูแลเพราะอะไรนั่นแหละฮะเพราะว่าที่นี่มีแพทย์ที่เจ๋งมากๆถ้าไม่เชื่อลองเข้ามาดูครับ
ผมหมอเจงแพทย์จีนอายุรกรรม ปัญหาปวดท้อง ระบบทางเดินอาหาร ปวดศีรษะ เป็นไข้ ปัญหาสุขภาพท่านชาย เป็นปัญหาที่เรื้อรังมายาวนาน หลายคนไม่รู้แต่หมอเจ๋งรู้ และหมอจัดการได้เพียงเข้ามาพบกันนะครับ
เพราะปัญหาสุขภาพภายใน ไม่ใช่ทุกคนที่จะมองเห็นจากภายนอก แต่แพทย์จีนอายุรกรรมอย่างหมอกิ๊กดูออก ปวดท้องประจำเดือน ประจำเดือนมาไม่ปกติ วัยทอง หรือปัญหาสุขภาพจุกจิกของคุณผู้หญิง หมอกิ๊กพร้อมเคลียร์ให้เพื่อคนไข้อย่างถึงที่สุดค่ะ
ภาวะออฟฟิศซินโดรมเป็นปัญหาที่หนักอึ้งสำหรับทุกเพศทุกวัยหมอเจอปัญหาเหล่านี้นับครั้งไม่ถ้วน จนทำให้มันเกิดปัญหาในชีวิตประจำวันหมอรู้และเข้าใจปัญหาอย่างลึกซึ้ง ปัญหาอาการปวดทุกอย่างไว้ใจหมอหมอเคลียร์ได้ค่ะ แล้วคุณก็จะไม่เจ็บอีกต่อไป
จากประสบการณ์ของหมอ ตอนนี้คนที่มีอายุ 25 ปีขึ้นไป ไม่ว่าอาชีพใดก็ตาม มักประสบปัญหาปวดคอ บ่า ไหล่ ปวดหลัง ปวดเอว ปวดหัวไมเกรน คุณอาจจะคิดว่าปัญหาเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่สำคัญ แต่ถ้าคุณปล่อยไว้ไม่ดูแลอาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ ถ้าคุณมีปัญหาเหล่านี้ ลองเข้ามาปรึกษาหมอบอมดูก่อนได้นะครับ
หลายคนมักเข้าใจผิด คิดว่าการฝังเข็มรักษาได้ในโรครุนแรงเท่านั้น แต่ความจริงแล้วการฝังเข็มรักษาได้มากกว่านั้น หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ปวดหัวไมเกรน อยากลดน้ำหนัก มีอาการปวดหรือโรครุมเร้า เข้ามาพบหมอนะคะ หมอจัดการได้ง่าย ๆ ด้วยเข็มเล่มนี้
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของแพทย์แผนจีนจากคลินิกแพทย์แผนจีนหัวเฉียวโคราชครับแพทย์แผนจีนทางเลือกที่วันนี้เราพร้อมเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณครับ